จังหวัดภูเก็ตครับได้มีการเสนอชื่อนะครับนางปราณีมานะจิตเป็นสตรีดีเด่นไทยระดับจังหวัดนะครับเพื่อที่จะเข้ารับพระราชทานโล่รางวัลนะครับเกียรติคุณของสภาสมาคมสตรีแห่งชาติในพระราชินูปถัมภ์ในงานวันสตรีไทยดีเด่นประจำปี 2566 ครับ ที่ศาลากลางจังหวัดภูเก็ตนายอำนวยพินสุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานในการประชุมครับโดยมีคณะกรรมการจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเข้าร่วมในการพิจารณาวาระการประชุมครับก็คือการพิจารณาการคัดเลือกสตรีไทยดีเด่นของจังหวัดภูเก็ตประจำปี 2566 จำนวน 1 รายครับโดยนะครับการเสนอชื่อเพื่อที่จะให้สมาคมสตรีแห่งชาติในพระราชินูปถัมภ์ในการพิจารณาตัดสินเป็นสตรีไทยดีเด่นและเข้ารับพระราชทานโล่ประกาศเกียรติคุณในงานวันสตรีไทยประจำปี 2566 ซึ่งที่ประชุมนะครับก็ได้มีการร่วมกันพิจารณาคัดเลือกสตรีดีเด่นไทยซึ่งก็เป็นผู้ที่มีคุณสมบัติตามหลักเกณฑ์นะครับของสมาคมสตรีแห่งชาติในพระราชินูปถัมภ์จำนวน1รายนะครับก็คือนางปราณีมานะจิตหรือว่าจี้เพกนะครับอายุ 78 ปีเป็นสตรีดีเด่นระดับจังหวัดภูเก็ตครับ
ทั้งนี้นางปราณีมานะจิต หรือที่รู้จักกันในชื่อจี้เพกอายุ 78 ปี ปัจจุบันเป็นเจ้าของช่อง YouTube ชื่อจี้เพก2แม่ลูกเข้าครัวครับ มียอดวิวมากกว่า 50 ล้านวิว และได้รับโล่จาก YouTube สื่อออนไลน์ที่มีผู้ติดตามเกินกว่า 100,000 คน และด้วยบุคลิกภาพความเป็นผู้นำและทำงานจนได้รับความไว้วางใจจากชุมชน จึงได้ถูกเสนอชื่อให้ทำงานจิตอาสาด้านสังคม เป็นผู้นำแก่ชุมชนและชมรมต่างๆ เสนอชื่อเป็นสตรีไทยดีเด่นประจำปี 2566 โดยสมาคมสตรีภูเก็ตครับ